สิบ วิธีลดน้ำหนักแบบไม่ต้องอดอาหารและไม่ต้องออกกำลังกาย จะเห็นได้ว่าหนุ่มสาวหลายคนมีความต้องการที่จะลดความอ้วน โดยประกาศตัวบนโลกออนไลน์อยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักที วันดีคืนดีพวกเขาเหล่านี้ก็โพสต์รูปอาหารกลางดึกอยู่บ่อยๆ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้ว พอจะมีวิธีไหนบ้าง ที่จะลดน้ำหนักได้โดยไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย แถมยังประหยัดอีกต่างหาก เพราะไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกฟิตเนสสักบาท ถ้าคุณทำได้อย่างสม่ำเสมอ รับประกันว่านี่อาจจะเป็นผู้ช่วยชั้นดีสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่าง และลดน้ำหนักได้อย่างสมใจปรารถนา อันดับที่สิบ กินอาหารหลักปกติ แต่หักดิบอาหารว่างระหว่างมื้อ เพราะนอกจากอาหารว่างระหว่างมื้อจะเป็นอาหารมื้อที่ไม่จำเป็นแล้ว ยังเป็นพลังงานส่วนเกินของร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเพียงเพราะความอยาก ถ้านึกอยากจะกินจริงๆ ก็ให้กินผลไม้แทนการวางขนมกรุบกรอบเอาไว้ใกล้มือของคุณจะดีกว่า อันดับที่เก้า ดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้น้ำหนักของคุณลดลงได้ เพราะการดื่มน้ำจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญพลังงานของร่างกาย และช่วยลดความอยากอาหารได้ดีเลยเชียวละ อันดับที่แปด อย่านอนดึก คนที่ลดน้ำหนักยาก มักจะละเลยการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ นั่นเป็นเพราะการนอนหลับอย่างเต็มที่จะทำให้ร่างกายของคุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของการเผาผลาญได้มากกว่าปกติถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งคุณอยู่ดึกก็มักจะมีมื้อดึกตามมาแถมท้ายอยู่เสมอๆนั่นแหละ อันดับที่เจ็ด การแปรงฟัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าการแปรงฟันจะลดความอยากอาหารได้ ถ้าเป็นไปได้แล้วหลังจากการกินอาหารเสร็จ คนที่ควบคุมน้ำหนักจงรีบจัดการแปรงฟันซะ วิธีนี้จะช่วยให้คุณลดความอยากอาหารลงได้ เนื่องจากไม่มีกลิ่นอาหารติดอยู่ที่ปาก ลดความอยากอาหารระหว่างมื้อ แถมยังเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า นี่ฉันแปรงฟันแล้วนะ พร้อมที่จะปฏิเสธคนอื่นๆ ที่มักจะชวนกินอาหารว่างแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวได้อีกด้วย อันดับที่หก เคี้ยวอาหารให้ช้า การเคี้ยวอาหารช้าๆ สามารถทำให้คุณอิ่มได้ง่ายขึ้น ต่างจากการเคี้ยวกลืนอย่างรวดเร็ว นั่นจะทำให้คุณเสี่ยงที่จะกินอาหารในปริมาณที่มากกว่าปกติอยู่เสมอ อันดับที่ห้า การปรับขนาดจาน จากที่เคยชอบกินข้าวจานใหญ่ๆ ให้หาซื้อจานขนาดเล็กจากเดิมมาใช้เป็นของคู่บ้าน เสมือนกับเป็นภาคบังคับ เมื่อยามที่รู้สึกหิวก็ให้ใช้จานใบเล็กนี้อยู่ตลอด เนื่องจากปริมาณข้าวที่พอดีกับจาน จะทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับอาหารเข้าไปมากพอแล้ว เป็นจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆ ที่จะทำให้คุณทานได้น้อยลงไปจากเดิม จนติดเป็นนิสัยของคุณไปได้ อันดับที่สี่ ดื่มชากาแฟอย่างไรไม่ให้อ้วน จริงๆแล้วตัวน้ำชาและกาแฟนั้นไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณอ้วน แต่สิ่งที่ทำให้คุณอ้วนก็คือน้ำตาล ครีมเทียม หรือว่านมที่ใส่ลงไปต่างหาก ดังนั้นถ้าหากคุณไม่อยากให้ตัวเองอ้วนฉุ เมื่อคิดจะดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ ก็ควรลดหรืองดการใส่น้ำตาล ครีมเทียม และนมจะดีกว่า อย่ากลัวว่าตัวเราจะเสียเปรียบร้านค้าเลยทีเดียว อันดับที่สาม การจัดระเบียบสิ่งของในตู้เย็นใหม่ การจัดระเบียบสิ่งของในตู้เย็นใหม่ ด้วยการโละเอาของหวานทั้งหลายแหล่ออกจากตู้เย็นให้หมด ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก ขนมปัง ไอศกรีม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พร้อมจะทำให้คุณอ้วน จากนั้นก็ให้ไปซื้อผักและผลไม้ต่างๆ ที่มีน้ำตาลน้อย หามาใส่ตู้เย็นไว้แทนยามที่คุณหิว อันดับที่สอง การฝึกให้กระเพาะอาหารของคุณเล็กลง คุณสามารถฝึกกระเพาะอาหารให้เล็กลงได้ ด้วยการกินอาหารให้น้อยลงทีละนิดทีละนิด แล้วทีนี้กระเพาะอาหารของคุณก็จะหดตัวลง เพื่อให้พอดีกับปริมาณอาหารที่รับเข้ามา หากแต่คุณทำครบหนึ่งสัปดาห์ จากที่เคยกินข้าวเป็นกะละมังกะละมัง ก็จะกลายเป็นกินข้าวจานธรรมดาไม่พิเศษ โดยที่คุณไม่ต้องฝืนใจและไม่รู้สึกทรมานอะไรอีกเลย อันดับที่หนึ่ง อย่ากินอาหารตอนเครียด จะเห็นได้ว่าหลายคนเมื่อมีอาการเครียดมากๆ มักจะหาของหวานมากินเพื่อคลายความเครียด แม้จะเป็นวิธีที่ได้ผลก็ตาม แต่ต่อไปนี้ถ้าเลือกให้ดี เมื่อคุณเครียดควรหากิจกรรมอย่างอื่น ที่ช่วยผ่อนคลายมาใช้แทนดีกว่า อย่างเช่น ฟังเพลง แชทกับเพื่อน อ่านหนังสือ นอนหลับพักผ่อน ดู YouTube ก็ช่วยให้หายเครียดได้ อย่าประชดด้วยการกินอาหารอีกต่อไปเลย
อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ